เออทุกคนครับผมอยากจะบอกนะคือต่อไปนี้ทุกคนจะเห็นแค่แค่ผมคนเดียวนะ เพราะว่าผมถอนตัวจากพวกเขาไปแล้วอะแล้ว แล้วเขาดูแลกันเองนะคนทุกคนจะเห็นผมคนเดียวนะบายบาย ได้ไปชมกันด้วยนะเดี๋ยวผมเองอาร์เรนวันนี้มาเล่น Ark Survival Evolve part ที่สอง คือตอนนี้ผมจับอะไรบางอย่างได้ดูดูรีผมจับ ผมจับจระเข้ได้ผมขี่ไปผมขี่แรปเตอร์กับนี้ได้แล้วผมก็จับไอ้คาโน่ได้แล้วก็ทีเล็ก โดยใช้หนังสติ๊ก คือเก่า ไอ้เหี้ยคาเก้ นอนเลย เออ ตื่นบ้านเก่า อืม เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ยมึงอันตรายเกินไปเร็ว ตายยังงูเขียว เอาเอาฮะฮะฮะ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ผมเจ็บไปแล้ว ไม่รู้กลัวงูเขียวพี่ ไอ้เหี้ยกูตกใจแทบตายเรื่องงูเขียว what the fuck วิ่งทั้งวิ่งทั้งวันไม่เคยเหนื่อย อ๋อดวงอาทิตย์กำลังจะรับจะรับขอบฟ้าไปแล้วอะ ดวงอาทิตย์จะรับขอบฟ้าไปแล้วอะ ก็ต้องจบ part สองไปแล้วอะนะ เอาละพี่เจียเจีย เซียน พี่ลี อารูบับ เสียสาดาดาปาดโคตรโคตรเบ เบปาปาราปาปาริบีบูบูบูบีบูบับงับงับ งับยิงทิ้งเลยเฮียงับ กินซะจะให้อ้วน ค่าอาหารเท่าไหร่ กินเร็วเกินไปแล้วเอาวักบีบคอมันกินเร็วมากเกินไปแล้ว จับโยนกันดีกว่า ไปจับพ่อแม่กันฟ้าดีกว่า ตีเลยไปยาวอ่อน ตีกูดิ ตีกูดิ ไอ้ยกเว้น เอาเอาล่ะแล้วลาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้กันด้วยบ๊ายบายอย่างเสียงแรปเตอร์หน่อยเพราะว่าโซนิก โอเค โอเค สายหน้าพ่อมึงกับบ๊ายบายครับทุกคน